สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาราศีมังกรสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาวการเงินการงานความรักสุขภาพสิ่งของนำโชคเลขนำโชคและวิธีเสริมดวงให้ชีวิตราบรื่นยิ่งขึ้น สำหรับราศีมังกรคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม ชาวมังกรเป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความมุ่งมั่นรับผิดชอบและตั้งใจมุ่งสู่เป้าหมายเหมือนแพะภูเขาที่ก้าวขึ้นสู่ยอดเขาด้วยความอดทนวันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีอะไรรออยู่บ้างพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาวซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์ดาวประจำราศีมังกรจะอยู่ในราศีมีนส่งผลให้ชาวมังกรรู้สึกถึงความรับผิดชอบและความมุ่งมั่นในการสร้างความมั่นคงในชีวิต นอกจากนี้ดาวพฤหัสในราศีมิถุนจะนำโอกาสในด้านการงานและการพัฒนาตัวเองมาให้แต่ระวังความกดดันจากเป้าหมายที่สูงเกินไปในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤษภาคมดวงจันทร์ในราศีมังกรจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและมีพลังในการตัดสินใจค่ะ มาดูเรื่องการเงินกันบ้างค่ะเดือนนี้ชาวมังกรมีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความอดทนและการวางแผนเช่นการบริหารโครงการการลงทุนระยะยาวหรือการจัดการทรัพย์สิน แต่ช่วงต้นเดือนอาจมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือการซ่อมแซมแนะนำให้ตรวจสอบงบประมาณให้รอบคอบนะคะ เคล็ดลับ วันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคมเหมาะสำหรับการวางแผนการเงินหรือเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ ในด้านการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวมังกรจะได้แสดงความสามารถด้านการบริหารและความรับผิดชอบค่ะคุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องเป็นผู้นำหรือจัดการทีม แต่ระวังความเครียดจากความคาดหวังสูงในช่วงปลายเดือนแนะนำให้แบ่งงานและขอความช่วยเหลือเมื่อจำเป็นนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมเหมาะสำหรับการนำเสนอผลงานหรือขอความสนับสนุนจากหัวหน้าค่ะ สำหรับความรักคนโสดชาวมังกรมีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากงานหรือสถานการณ์ที่ต้องร่วมมือกันในช่วงกลางเดือนค่ะคนที่เข้ามาจะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและน่าเชื่อถือ ส่วนคนมีคู่ความสัมพันธ์จะมั่นคงขึ้นจากการวางแผนอนาคตร่วมกันแต่ระวังการจดจ่อกับงานมากเกินไปจนละเลยคนรักนะคะ เคล็ดลับ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมเหมาะสำหรับการใช้เวลาคุณภาพกับคนรักเช่นรับประทานอาหารเย็นด้วยกันค่ะ ในส่วนของสุขภาพเดือนนี้ชาวมังกรต้องระวังความเครียดจากความรับผิดชอบที่หนักโดยเฉพาะอาการปวดหลังหรือข้อต่อจากความตึงเครียดแนะนำให้ยืดกล้ามเนื้อและพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับร่างกายลองออกกำลังกายที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงเช่นเดินเร็วหรือยกน้ำหนักเบาๆ ค่ะ เคล็ดลับ วันที่ สามถึงห้า พฤษภาคมเหมาะสำหรับการตรวจสุขภาพหรือเริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะเดือนนี้แนะนำให้พกหินโอนิกหรือเครื่องประดับสีดำเพื่อเสริมความมุ่งมั่นและความมั่นคงสีนำโชคคือสีดำและสีน้ำตาลเข้มซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกสงบและมีพลัง เคล็ดลับ สวมเสื้อผ้าสีน้ำตาลเข้มในวันที่ต้องตัดสินใจสำคัญเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะ สำหรับการเสริมดวงแนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับความมั่นคงหรือการศึกษาเช่นบริจาคอุปกรณ์สำนักงานหนังสือหรือสนับสนุนการเรียนรู้เพราะดาวเสาร์สนับสนุนความรับผิดชอบและการวางรากฐานค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีน้ำตาลในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ สิบสอง พฤษภาคมพร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและความมั่นคง เคล็ดลับ จัดโต๊ะทำงานให้เป็นระเบียบและวางหินสีดำเพื่อรับพลังบวกค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษเดือนนี้ชาวมังกรจะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นเช่นการเลื่อนตำแหน่งการลงนามสัญญาหรือการได้รับการยอมรับจากผลงานค่ะ วันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ พฤษภาคมเป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่นอาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงินหรือการลงทุนระยะยาว เคล็ดลับ ลองซื้อของที่ช่วยเพิ่มความมั่นคงเช่นอุปกรณ์ทำงานในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวมังกรในเดือนนี้คือ สี่ หก และ แปด เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความมุ่งมั่นและโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวันเช่นเลือกเบอร์ที่มีเลขหกหรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลขแปด ค่ะ สุดท้ายคำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวมังกร เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องรักษาความมุ่งมั่นและอดทนเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายอย่าปล่อยให้ความกดดันมาทำให้คุณถอยดาวเสาร์จะช่วยให้คุณสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งถ้าคุณก้าวไปอย่างมั่นคงค่ะ มนต์จันทราแนะนำ จงเป็นแพะภูเขาที่ก้าวขึ้นสู่ยอดเขาแต่รู้จักหยุดพักเพื่อเติมพลังด้วยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะกับดวงชะตาราศีมังกรในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรามีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ